สวัสดีค่ะ ทนายประนอม อัศววิบูลย์พันธุ์นะคะ เห็นพระพยอมท่านออกมาพูดอะไร ฟังแล้วรู้สึกระคายหู ทำไมระคายหูรู้ไหมคะ ท่านน่ะเป็นพระ แล้วท่านว่าใคร ท่านว่าชาวบ้าน ที่ใส่บาตรที่ทำบุญ บอกว่างมงาย หลงสถาบัน ท่านลืมไปหรือเปล่าพรรคที่ท่านพูดถึงว่าเขาดีน่ะ เขาโกหกเก่ง ฟังบ้างหรือเปล่า ท่านส่งเสริมคนโกหกเหรอ พระส่งเสริมคนผิดศีลเหรอ แล้วจะเป็นพระได้ยังไงเนี่ย ข้อที่หนึ่งท่านน่ะส่งเสริมคนผิดศีล ศีลห้าเองนะ สอง ทุกคนที่เขาเทิดทูนสถาบันน่ะเขาไม่ได้หลงงมงาย
เขาบอกว่า
เขากตัญญูรู้คุณ เพราะอะไร พระมหากษัตริย์ทำเพื่อประชาชนเท่าไหร่ ท่านไม่เห็นเหรอ เอารัชกาลที่9ทำเพื่อประชาชนเท่าไหร่ พระพยอมท่านเห็นไหม ท่านเห็นไหม แล้วรัชกาลที่10อ่ะ ลูกของท่านนะ แล้วการที่ท่านมีทรัพย์สิน ท่านไม่ได้เอาของประชาชนมา มันเป็นของบรรพบุรุษของท่านส่งต่อกันมา มันผิดด้วยเหรอ
อืม
แสดงว่าท่านน่ะ มโนอ่านแต่นิทานนึกถึงแต่มหากษัตริย์ในนิยาย ถามว่าแล้วมันถูกไหมตามศีลธรรม อย่างธรรมดาคนรู้ศีลห้าเนี่ย ก็ยังรู้เลยว่าเราไม่ควรคบคนโกหก เราไม่เชื่อถือคนโกหก
อืม
แต่ท่านเป็นพระอะมีหน้าที่สอนนะ แล้วท่านจะไปบอกได้ยังไงว่าให้ถือศีลห้านะ รับศีลห้านะ อย่าโกหกนะ ท่านจะทำได้ยังไง มันแย้งกันไหม และพระเจ้าบอกว่าอะไร พระเจ้าบอกว่าความกตัญญูเป็นเครื่องหมายของคนดี พวกเราที่นับถือหรือเทิดทูนพระมหากษัตริย์เนี่ย เทิดทูนความดีที่ท่านทำนะ แสดงว่าอะไร พวกเรากตัญญู แสดงว่าพระพยอมไม่กตัญญูสิ
อ้าว
อ้าว อ้าว เพราะฉะนั้นน่ะ สมควรที่ยังจะสอนประชาชนอยู่ไหม อันเนี้ยพี่บอกเลยว่าไม่สมควร เพราะอะไร ท่านไม่ได้เป็นสงฆ์ที่ปฏิบัติดีปฏิบัติชอบจนสมควรแก่การกราบไหว้บูชาตามที่พระพุทธเจ้าสอน เพราะท่านไม่ได้สอนตามคำของพระพุทธเจ้า สอนให้เราคบคนโกหก แล้วจะไปสอนให้คนรับศีลห้าได้ไง รับศีลห้านะโกหกอย่าทำ ไม่ได้แล้วนะ เพราะส่งเสริม
อืม
ใช่ป่ะ
ค่ะ
เทิดทูนพระมหากษัตริย์ไม่ได้โง่งมงาย แต่เพราะความดีที่ท่านทำเรารู้จักความกตัญญูรู้คุณ ถูกไหม เราเห็นอยู่ในหลวงทำอะไรให้ยังมากมาย หรือตั้งแต่รัชกาลที่9มาคุณจนโตมาอายุป่านนี้พระพยอมไม่เห็น พระมหากษัตริย์ไม่ได้นั่งนั่งนอนนอนอยู่ในพระราชวังอย่างที่ท่านคิดนะนั่นมันนิยาย การ์ตูน เพราะนั้นถามหน่อยว่าตอนเนี้ยท่านจะสอนศีลธรรมคนได้ยังไงเพราะศีลห้าท่านยังสอนไม่ได้แล้ว
อืม
สมควรเรียกพระไหมอย่างเงี้ย คิดเอาเอง และอย่าลืมนะท่านกินข้าวชาวบ้าน แม้กระทั่งของที่ขายอยู่ในวัดท่านที่เขาไปบริจาคกันน่ะก็ของชาวบ้าน
แล้วท่านมีอะไรตอบแทนชาวบ้าน
แล้วท่านปฏิบัติธรรมไหม เราไม่รู้แต่ที่แน่ๆพฤติกรรมที่ท่านแสดงออกทำให้เรารู้อย่างหนึ่งท่านน่ะไม่ใช่ลูกศิษย์พระพุทธเจ้าเพราะฉะนั้นไม่สมควรห่ม
อืม
จีวรที่พระพุทธเจ้าบอก ไม่สมควรเพราะท่านสอนคน ผิดจากคำสอนของพระพุทธเจ้า เห็นด้วยไหม
อืม
พระอ่ะไม่ใช่แค่ห่มเหลืองนะคะ แล้วก็โกนหัวไม่ใช่โกนหัวโกนคิ้วไม่ใช่ พระท่านต้องมีศีลและต้องรับสืบทอดพุทธศาสนา ศีลห้าสอนให้คนเป็นคนดี แต่พระพยอมสอนไม่ได้แล้วสมควรยังจะเป็นพระอยู่ไหมล่ะ คิดเอาเองนะคะอันนี้คุณประนอมแค่เสนอแนะในฐานะที่เป็น คนที่นับถือพุทธเหมือนกัน แล้วก็ปฏิบัติธรรม นะคะอันนี้ขอบอกว่า คิดเอาว่าท่านยังสมควรเป็นพระอยู่ไหม แล้วพวกเราควรจะทำบุญใส่บาตรกับพระแบบนี้ไหม
อืม